แม่ไทยทองเก้าเก้าแดง
เสี่ยวนี่เทพพรชัยต้องชนะ
เทพพรชัยอยู่น้ำเงินข้าเจ้าจะเล่นกับเมียเนี่ยให้เล่นเทพพรชัยด้วยตะกอนเด้อ เอาละครับหลังจากผัดกันแพ้มันกันมาคนละหนึ่งเที่ยวคนละหนึ่งรอบเทพพรชัยไปอยู่ทางวังอีกแล้ว
ห้องนี่ห้อง
สร้างความเจ็บปวดมาแล้วครับตอนหนึ่งรอบทางทางเจ้าแม่ไทยทองเจ้าแม่ไทยทองเก้าเก้าในตอนนี้ออกมาเรือเลือกกระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดซ้ายกระโดดขวาจากทางอำนาจเจริญตามลงมาครับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาหนีการตามล่าของเทพพรชัยตอนนี้คุณแรกกำลังจะผ่านคุณแรกผ่านเจ้าแม่ไทยทองกับเรานำอยู่หนึ่งคอจอระยะทางอีกยาวไประยะทางอีกยาวไป
ต้องต้องจับต้องจับเรือไว้มานี่มันมาสัตว์อยู่ท่าน
ก็เห็นนะครับบรรดาเป็นรักแฟนเรืออยู่ขอบสนามและอยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับ เจ้าแม่ไทยทองเก้าเก้านำดูนำดูนะครับตำราหน้าดูหรือเปล่าและฉบับเดิมหรือเปล่าหนังม้วนเก่าเอามาเล่ากันใหม่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ไทยทองเก้าเก้าอยู่ทางมุมสีแดงนำอยู่เทพพรชัยตามมาได้เอาเรื่องฮัลโหลเทพพรชัยขยับขึ้นมาขยับขึ้นมากระดาษเรื่อยๆลอดลอดประมาณกำลังจะสมันเจอเสมอกันเอาละครับคู่สองลำคู่ขี้สูสีแต่ไม่มีใครบอก
เออคู่ขี้มามันนี่มันโอเครถนี่นะ
ใครไหนและตอนนี้ครับพรชัยพรชัยแทงขึ้นมาแทงขึ้นมาแทงขึ้นมา
เอาน้ำแล้วบาทนี่
ฮะ
ใส่ทองแถวแล้วเอาประเดิม
เอาน้ำแล้ว
เฮาบ่นำ
ตรงนี้นะหนีน้ำเบิ้ล
คิดว่า
กันเฮานำโอเครถนี่นะ
ใส่ทองหนีน้ำเบิ้ลเอาละครับเลือดตรงแล้วเข้าร่องน้ำที่ถูกต้องแล้วอัดขึ้นมา
เทพไซจับหัวได้
อัดขึ้นมาใส่ทองใส่ทองเก้าเก้าขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตอนนี้พรชัยนำโยหนึ่งสอง
เทพไซนำแล้วเอ้า พรชัยนำแล้ว
เอาละครับบรรดาไปรักแฟนเรือนะครับเทพพรชัยนำโยตามมาได้ที่ไทยทองเก้าเก้าไทยทองเก้าเก้าบนแล้วแล้วขอชนเพื่อการล่อแล้วเอาไปตีตีตีอัดเข้าไปอย่างง่ายนะครับเทพพรชัยคุมสถานการณ์เอาไว้เสียงหาเสียงเอบนขอบสนามจากพันชัยทองมา
เทพไซอัดเข้าไปอัดเข้าไป อัดอัดอัด
เอาแล้วครับเอาแล้วว่าเอาแล้วเว้ย เอาละครับอยู่ทางมั่งรองน้ำสีน้ำเงินใจสู่สีฟ้าเทพพรชัยจะเข้าสู่กอได้หรือไม่จะไม่ใช่พรชัยยอมหรือไม่ยอมยอมไม่ยอม
ปล่อยมัดแล้ว อัดนะแม่อัดนะแม่
ไม่เอาละครับตอนนี้
พ่อแม่บาทนี่
เป็นนอก
เคาะนะแม่เคาะนะแม่
พรชัยขึ้นมาแล้วพรชัยขึ้นมาแล้ว
เทพพรชัยนำแล้วหนึ่งลำเรือเทพพรชัยหนึ่งลำเรือแล้ว
แล้ว
เอ้า
เอาจริงเอาจริงขอเหนื่อยอีกสักเที่ยวแต่ไม่เป็นไรถึงกำไรเรียก
เทพพรชัยเข้าสิง
ทั้งหมดถึงกำไรเรียกถึงทั้งหมดเทพพรชัย
เทพพรชัย
เที่ยว
ขาดหนึ่งลำเรือ
ขอแต่มือ ใจคือ
เทพพรชัยเข้า หวยก็